ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 171 จากตอนที่แล้ว ขณะนั้นพระนางสลากเทวี ทรงชวนให้พระนางนันทาเทวี พระราชบุตรพระราชธิดา มาบรรทมร่วมกับพระนางในห้องเดียวกัน ทันใดนั้น ทหารหน่วยจู่โจมของมโหสถบัณฑิต ก็ขึ้นไปเคาะประตูร้องเรียกพระนางเหมือนว่ามีธุระสำคัญเร่งด่วน พระนางสลากเทวี สดับเสียงเคาะประตูดังรัวผิดปกติ พระนางทรงลุกจากพระแท่น เปิดพระทวาร เสด็จออกมาตรัสถามทหารเหล่านั้นว่า พวกเจ้าน่ะมีธุระอะไรหรือ ทหารเหล่านั้นก็แซงทูลว่า บัดนี้พระอธิราชจุลนีน่ะ ได้ฆ่าพระเจ้าวิเทหราชกับมโหสถได้แล้ว พระองค์พร้อมด้วยพระราชาทั้งหมด จึงได้นัดหมายจะดื่มฉลองชัยบาลกัน ดังนั้นจึงได้ส่งพวกข้าพระองค์มา เพื่อนำเสด็จพระองค์ พร้อมด้วยพระนางเจ้านันทาเทวี และพระราชโอรสพระราชธิดา ไปสู่มณฑลพิธีพระเจ้าค่ะ พระนางสดับดังนั้น ก็ทรงเชื่อทันทีโดยไม่ทรงลังเลพระทัย เมื่อทหารเหล่านั้น นำเสด็จกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์มาถึงเชิงบันได ก็ช่วยกันเปิดปากประตูอุโมงค์ แล้วทูลเชิญให้เสด็จพระดำเนินไปตามเส้นทางนั้น เมื่อนำเสด็จไปใกล้ถึงประตูทางออก ทหารเหล่านั้นก็ทูลเชิญกษัตริย์เหล่านั้น ให้ประทับพักผ่อนภายในห้องโถง ให้ทหารส่วนหนึ่ง คอยเฝ้าอยู่ภายนอกห้องโถง อีกพวกหนึ่ง ไปรายงานให้มโหสถบัณฑิตทราบ เมื่อมโหสถบัณฑิตรู้ว่า ภารกิจสำคัญสำเร็จลงแล้วด้วยดี จึงรีบไปเข้าเฝ้าพระเจ้าวิเทหราช ขณะนั้น พระเจ้าวิเทหราช ประทับนั่งเหนือพระราชบัลลังก์ ทรงรอคอยขบวนของพระราชกุมารีปัญจาลจันทีอยู่ ด้วยพระหทัยร้อนรน ทรงรำพึงว่า ทำไมหนอพระเจ้าจุลนี ถึงได้ส่งพระธิดามาช้าเหลือเกิน แล้วเมื่อไรล่ะเราจึงจะได้เห็นหน้านาง ผู้มีดวงพักดั่งจันทร์เพ็ญเสียที ท้าวเธอทรงรอแล้วรอเล่า แต่แล้วก็ยังไม่เห็นทีท่าว่าขบวนเสด็จของพระราชธิดาจะมาถึง เมื่อทรงอดทนรอต่อไปไม่ไหว จึงเสด็จลุกจากพระราชบัลลังก์ ผินพระพักตร์ไปยังช่องพระแกล ทอดพระเนตรดูภายนอกพระมหาปราสาท ทันใดนั้นเอง ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า ทำให้พระองค์ถึงกับทรงตกพระทัย เพราะบัดนี้ พระนครที่พระองค์ประทับอยู่ ได้ถูกกองทัพมหึมา เคลื่อนกำลังพล เข้าล้อมกำแพงพระนครไว้แล้วโดยรอบ แสงคบเพลิงนับแสนแสนดวง ถูกสาดส่องไปทั่วบริเวณ ท่านอาจารย์ดูนั่นสิ พระองค์ทรงชี้พระหัตถ์เรียกอาจารย์ทั้งสี่ ให้ดูที่ช่องพระแกล อาจารย์เหล่านั้นก็รีบหันไปดูด้วยสีหน้าตื่นตระหนก พระเจ้าวิเทหราช ทอดพระเนตรเห็นดังนั้น ก็ทรงบังเกิดความคลางแคลงในพระทัย จึงรับสั่งถามว่า ท่านเห็นหรือไม่กองทัพใหญ่โตมโหฬารนั่นน่ะ คือกองทัพปัญจาลนครมิใช่หรือ เอ๊ะแต่ว่าเหตุใดน่ะ พระเจ้าจุลนีถึงต้องนำทัพมามากมายถึงเพียงนี้ด้วยเล่า ดูสิ นั่นน่ะพลทหารสวมเกราะติดอาวุธครบครัน ทำเหมือนกำลังเตรียมจะรบทัพจับศึกอย่างนั้นแหละ นี่พระเจ้าจุลนีน่ะ ทรงโปรดปรานเราหรือว่าทรงกลิ้วเรากันแน่น่ะ อาจารย์เสนกะจึงกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ขอพระองค์อย่าได้ทรงวิตกไปเลยพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ว่า กองกำลังอารักขาที่แน่นหนาน่ะ พร้อมด้วยคบเพลิงที่ถูกจุดขึ้นมากมายขนาดนั้น คงเป็นกองพลที่ติดตามอารักขาขบวนเสด็จ ของพระราชธิดานั่นแหละ ชรอยพระเจ้าจุลนีน่ะ คงมีพระประสงค์จะถวายความคารวะ และกระทำสักการะแด่พระองค์ ในฐานะพระราชอาคันตุกะให้ยิ่งใหญ่ สมพระเกียรติกระมัง พระเจ้าวิเทหราช ยังไม่ทรงแน่พระทัย จึงรับสั่งถามท่านอาจารย์ปุกุสะว่า ท่านอาจารย์ ท่านคิดว่าเป็นอย่างที่อาจารย์เสนกะพูดจริงๆหรือ อาจารย์ปุกุสะก็รีบกราบทูลต่อทันทีว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าพิจารณาเห็นด้วยเกล้าว่า พระเจ้าจุลนีนะ ทรงมีพระประสงค์ที่จะถวายคารวะพระองค์ ในฐานะพระราชอาคันตุกะจริงพระเจ้าค่ะ จึงได้จัดวางกองกำลังอารักขาพระองค์ไว้อย่างสมพระเกียรติพระพุทธเจ้าค่ะ ซึ่งแน่นอนว่า อาจารย์ที่เหลืออีกสองคืออาจารย์กามินทะ และอาจารย์เทวินทะ ก็คงกราบทูลตรงกันอย่างไม่ต้องสงสัย ล้วนเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ต่างก็ชื่นชมบุญญาธิการของพระเจ้าวิเทหราช ที่พระเจ้าจุลนีได้ทรงส่งกองพล มาอารักขาพระองค์ ซึ่งเป็นการกราบทูลที่เอาอกเอาใจเจ้านายแต่เพียงอย่างเดียว ไม่มีใครกล้ากราบทูลถวายความคิดเห็นว่า พระเจ้าจุลนีน่ะทรงยกทัพมาล้อม เพื่อจับพระเจ้าวิเทหราชเพื่อปลงพระชนเลยแม้สักคนเดียว ดังนั้นในการแสดงความคิดเห็น ควรเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆโดยปราศจากอคติสี่อันได้แก่ 1. ฉันทาคติ ลำเอียงเพราะรักใคร่ 2. โทสาคติ ลำเอียงเพราะโกรธ 3. โมหาคติ ลำเอียงเพราะเขลา 4. ภยาคติ ลำเอียงเพราะกลัว ทั้งสี่ประการนี้ ไม่ควรประพฤติอย่างเด็ดขาด เพราะเป็นทางแห่งความเสื่อม ระหว่างที่พระเจ้าวิเทหราชทรงหารือกับอาจารย์ทั้งสี่อยู่นั้น เสียงบัญชาการรบของแม่ทัพในกอง ที่นำกองช้างกองม้า กองราบและพลแม่นธนู เข้าห้อมล้อมพระนครอยู่นั้น ก็ดังสนั่นเอ็ดอึง แว่วกังวานเข้าไปถึงที่ประทับของพระเจ้าวิเทหราช เอ้าเร็วนั่นน่ะ แบ่งกันไปประจำอยู่ด้านโน้น อีกส่วนหนึ่งจงเฝ้าระวังอยู่ที่นี่ จงเตรียมทุกอย่างให้พร้อมอย่าได้ประมาทเป็นอันขาด พระเจ้าวิเทหราช ทรงสดับเสียงบัญชาการทัพแว่วมาแต่ไกล ก็ทรงหวาดหวั่นพระหทัย รีบรับสั่งถามมโหสถบัณฑิต ซึ่งนั่งอยู่ในที่นั้นด้วยว่า พ่อมโหสถ เธอน่ะเข้าใจว่าอย่างไร พระเจ้าจุลนีและเสนาเหล่านั้นน่ะ กำลังเตรียมจะทำการอะไรกันหรือ มโหสถได้ฟังพระดำรัสแล้วจึงคิดในใจว่า ก่อนนี้น่ะพระราชาไม่ทรงเชื่อถ้อยคำของเราเลย ก็เราเคยทูลเตือนพระองค์แล้วมิใช่หรือ แต่พระองค์กลับทรงกลิ้วเรา ถึงกับขับไล่เราออกจากที่เฝ้า เพราะหลงเชื่อคำของราชบัณฑิตทั้งสี่มากกว่า เอาเถอะ คราวนี้นะ เราจะต้องข่มขู่พระองค์ให้ทรงเสียวสะดุ้งสักหน่อย พระองค์จะได้ทรงสำนึกบ้างว่าการเลือกคบคนนั้นมีคุณและโทษเช่นไร ภายหลัง เราจึงค่อยปลอบพระทัย แล้วนำเสด็จพระองค์ไปจากที่นี่ ครั้นแล้วมโหสถจึงกราบทูลว่า ขอเดชะมหาราชเจ้า พระอธิราชจุลนีนะ มีกำลังพลมาก ทรงยกทัพใหญ่มาล้อมพระนครไว้ ก็ด้วยหมายจะจับพระองค์แล้วปลงพระชนม์ซะในวันพรุ่งนี้แหละพระเจ้าค่ะ คำกราบบังคมทูลที่สั้นๆ หนักแน่น และจริงจัง ของมโหสถบัณฑิต ทำให้ทุกคนในที่นั้น พากันสะดุ้งโหยง หวาดผวาไปตามๆกัน โดยเฉพาะพระเจ้าวิเทหราชนั้น เมื่อรู้ว่ามรณภัยกำลังจะมาถึงพระองค์แล้วในอีกไม่ช้า ก็ทรงตกพระทัยกลัวจนลนลาน แทบคลองพระสติไม่อยู่ พระสอแห้งผาก พระเขระไม่มีในพระโอษฐ์ เกิดความเล่าร้อนในพระสรีรกาย จนปราณแทบจะดับลงในทันที ส่วนว่ามโหสถบัณฑิต จะมีวิธีเตือนสติพระเจ้าวิเทหราช ให้ทรงเข็ดหลาบอย่างไรอีก โปรดติดตามตอนต่อไป